วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ใบงานที่ 3 เรื่อง พุทธกิจสำคัญ พุทธกิจหมายถึง กิจที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญ หรือการงานที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำ ตลอดระยะเวลา 45 พรรษา นับตั้งแต่ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าได้เสด็จประกาศพระศาสนา เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในแคว้นต่างๆ โดยไม่ทรงเห็นแก่ความยากลำบาก เพื่อให้ประชาชนได้รับความสุข ความสงบ และความร่มเย็น โดยวันหนึ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้ามีภารกิจที่ทรงปฏิบัติ 5 ประการ ซึ่งเรียกว่าพุทธกิจ 5 ดังนี้ พุทธกิจ 5 1. เวลาเช้า เสด็จบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ โดยการสนทนาธรรมหรือแสดงธรรมให้ฟัง 2. เวลาเย็น ทรงแสดงธรรมแก่ประชาชนที่มาเข้าเฝ้าบริเวณที่ประทับ 3. เวลาค่ำ ประทานโอวาทแก่พระสงฆ์ 4. เวลาเที่ยงคืน ทรงตอบปัญหาแก่เทวดาและพระมหากษัตริย์ 5. เวลาใกล้รุ่ง ทรงพิจารณาสัตว์โลกว่าผู้ใดมีนิสัยที่จะบรรลุธรรมได้ เพื่อจะเสด็จไปโปรดในเวลาเช้า ซึ่งพุทธกิจ 5 ประการนี้ พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก จึงเรียกว่า โลกัตถจริยา ส่วนการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติเรียกว่า ญาตัตถจริยา เช่น เสด็จไปแสดงธรรมโปรดพระราชบิดา ให้ลาหุลกุมารบวชเป็นสามเณร และการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่า พุทธัตถจริยา เช่น ทรงบำเพ็ญญัตติพระวินัยให้เป็นหลักปกครองพระสงฆ์ ทรงสถาปนาพุทธบริษัทสี่ให้เป็นกำลังสำคัญในการประกาศศาสนานั่นเองค่ะ